โอ้โห สวัสดีเฟรดดี้ สวัสดีบอนนี่ สวัสดีชิก้าสวัสดี สวัสดีฟ็อกซี่ด้วย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกม VR ครั้งแรกกันครับ โดยเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้เลยก็คือ Five Nights at Freddy's VR Help Wanted นั่นเองนะครับผม โดยอันนี้ผมต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยนะ คือมันอาจจะมีการภาพสั่นหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแบบว่าหมุนหัวเร็วๆหน่อย เนื่องจากว่า คือจะบอกยังไงดี เกมนี้เป็นเกม VR แรกที่ผมเล่นเลย และนี่คือประสบการณ์ VR ครั้งแรกที่ผมเล่นด้วย ดังนั้น มันอาจจะมีความผิดพลาด มีความกังวล มีความกลัวอะไรหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะ มันมีแน่ๆแหละนะครับ ดังนั้นผมขออภัยมาณที่นี้ล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือในวันที่ผมลงคลิปนี้ไปเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะได้รู้กันแล้วว่า Five Nights at Freddy's Help Wanted จะมีภาค 2 ครับ ซึ่งก็คือภาค 10 ของแฟรนไชส์นี้นั่นเอง ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยครับ ที่เราจะมาเล่นเกมภาคแรก หรือว่าภาค 8 ของซีรีส์นี้กันแบบมาราธอนเลย ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงแบบวันไหนหรือว่าอะไรยังไงกันแน่นะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนได้ดูคลิปนี้ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูซีรีส์นี้กันแบบยาวๆได้เลย ใช่ไหมเฟรดดี้ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคครับ มา เดี๋ยวถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมพร้อมหรือเปล่า แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วกับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไป เอาละครับ ผมคิดว่าในจุดนี้น่าจะโอเคนะ เสียงผมมันอาจจะไกลหน่อยนะครับ ดังนั้นผมขอโทษด้วย อันนี้คือผมยืนเล่นแล้วก็อยู่ไกลคอมพอสมควรนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม New Game Let's go เฮ้ย ว้าว
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
ขอต้อนรับเข้าสู่ประสบการณ์ virtual ของ Freddy Fazbear
Fazbear Entertainment is excited to join the digital age, and what better way to do that
Fazbear Entertainment รู้สึกตื่นเต้น มากที่จะได้ เข้าสู่ยุคของดิจิตอล
than with an edge-of-your-seat virtual reality experience?
และมันจะมีดีอะไรไปกว่าการสร้างประสบการณ์ Virtual Reality ที่สุดขนหัวลุกขึ้นมาล่ะ
เราจับอยู่เนี่ย โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ ผมไม่เคย เล่นแบบนี้มาก่อนนะ
We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual events,
มันก็ผู้เรารู้ ว่า Fazbear Entertainment ได้สร้างชื่อเสียงที่ ไม่ค่อยดีนักในช่วง 10 ปีนี้ และถึงแม้ว่าเรื่องราวบางเรื่องที่ มีชื่อบริษัท ของเราเข้าไปเกี่ยวข้อง มันอาจจะสร้างมาจากเรื่องจริงอยู่บ้าง
the majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic.
แต่เหตุการณ์หลักๆนั้นล้วนเป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาเอง จากความคิด ของคนที่บ้า
Lawsuits pending.
เท่านั้นตอน
But we aren't above laughing at ourselves.
นี้กำลังฟ้องร้องอยู่
Ha ha ha.
แต่เราไม่ หัวเราะเยาะตัวเองหรอก ฮ่าฮ่าฮ่านั่นเลยเป็นเหตุผลที่เราทำการสร้างสถานการณ์จำลองใหม่ขึ้นมา
That's why we have recreated many of these completely fictitious scenarios, lies that you've been fed over the last several years into a
อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง คุณอาจจะเคยเห็นแล้วเมื่อไม่กี่ปีก่อน
0 17ให้ กลายเป็น
Hilarious VR game
เกม VR สุด น่าขันและเราหวัง
in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you
ว่าเราจะได้ก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปสัก ที และหวังว่าเราจะได้ มีสารสัมพันธ์ที่ดีร่วมกับคุณ
as well as your kids.
รวมถึงเด็กของคุณด้วย
Don't forget the merch, perfect for birthdays.
อย่าลืมซื้อของเล่นล่ะ
So sit back and enjoy a few scares.
ดังนั้น เตรียมตัวให้พร้อมและรอตกใจได้เลย
We do, however, ask that you agree to a simple waiver before you play.
เก็บ อุ้ยอย่างไรก็ตามคุณต้องตอบข้อตกลงก่อนที่คุณจะได้
It's mostly just legal mumbo jumbo.
เล่นเกมนี้
It isn't at all based on user experiences thus far or injuries associated with testing.
และส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะเป็นข้อกฎหมายที่ไร้ สาระ และก็ไม่ได้ขึ้นตรงกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงการบาดเจ็บอีกด้วย
Just touch the button to agree,
เพียงแค่กดปุ่ม นั้น
and then we can jump right into some harmless fun that can't harm you at all in any harmful way.
แล้วเราจะไปร่วมสนุกกับประสบการณ์ที่ ไร้ซึ่งความเจ็บปวดที่ที่คุณจะไม่มีทางเจ็บปวดในสักทาง
Thank you for playing the Freddy Fazbear Virtual Experience.
หนึ่งที่มีความเจ็บปวดก็ตาม ขอบคุณที่เล่นประสบการณ์ VR นี้
ให้คุณนั้นพักสายตาในขณะที่ อ่านไม่ทันว่ะ
You acknowledge that Fazbear Entertainment is not responsible for accidental digital consciousness transference, real-world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats.
เฮ้ยยัง ไม่ทันได้เริ่ม เลย เดี๋ยว โอ้โห อาจจะเกิดฝันร้ายอาจจะเกิดการอะไรก็ไม่รู้อีก มากมาย ครับ
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
รวย
Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available.
ให้เลือกประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดนะครับ
By completing these scenarios, more will become available.
โดยใน part แรกนี้นะฮะเราจะมา
You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well.
เริ่ม ที่ Five Nights at Freddy's ภาคแรกกันก่อน
So stay a while and have a good time.
คือต้องบอ กว่า
And remember,
ในตัวเกมภาคนี้เนี่ยมันมีอยู่
despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
หลายมินิเกมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะ เป็น FNAF 1 เนาะ มี FNAF 2 นะครับ
Fazbear Entertainment not responsible for real danger.
มี FNAF 3 นะ ครับ
Please make a selection from the virtual menu.
มี FNAF 4 เนาะ อันต่อไปจะเป็น Part and Service ที่เราจะต้องมาซ่อมหุ่นต่างๆเนาะ อันที่ 6 จะเป็นVent Repair ครับ ซ่อมท่อ แล้วก็อันที่ 7 นะ ก็คือเป็น FNAF 4 เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยคือบอกตามตรงว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างมากๆ แล้วก็รวมไปถึงอันนี้ด้วยครับ นี่ คือ มันจะมีโหมดความยากสูงกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฮาโลวีน วันนี้กิทแท็บ ไปอยู่ไกลอะไรจะขนาดนั้นนะ ซึ่งก็เนี่ยมันจะมีฮาโลวีนอีกด้วยนะ ดังนั้นคือต้องบอกเลยว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะแยะมากมาย และมีคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแบบสนุกมากๆอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น Showtime นะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะครับ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันที่ FNAF 1 กันก่อนเลยเนาะ นะครับ มา ต้องบอกว่าผมอาจจะเก่งๆ กล้าๆ กลัวๆ หน่อยนะ ดังนั้น เฮ้ย มา เดี๋ยวต้องมาลองดูกันครับว่าผมจะสามารถผ่านไปได้ไหม ผมอาจจะเริ่มที่ FNAF 1 คืนแรกก่อนเลยก็ได้นะ ใน part แรกนะ ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองสามารถทำได้ไหวหรือเปล่า ต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป เฮ้ย ตื่นเต้น น่ากลัว Five Nights at Freddy's ครับ ให้กดปุ่ม โอเค ให้รอดจนถึง 6 โมงเช้า
ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคได้ เฮ้ยมาครับ โว้ เริ่มอันกดที่นี้ก่อนเลยครับสวัสดีสกอตโฟนกาย ฮัลโหล
Oh, hello.
ฮัลโหลฮัลโหล
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
โอเคอะฟังแบบลำโพงแล้วกันนะทุกคน อุ๊ยอะไรอ่ะ
I actually worked in that office before you.
อุ้ยเราได้มา2อันแล้วนี่ใช่ไหมถ้าอย่างงี้นะ
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
ครับ อันนี้คัพเค้กเนาะ
So
อุ๊ยคัพเค้ก
I know it can be a bit overwhelming,
ตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ
but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
เป็น เหรียญนะครับ เย้
So let's just focus on getting you through your first
โอเค เราสามารถ กดตุ้งนุงตุ้งนุงได้ไหม
okay? Let's see.
ดึงกระดาษได้ไหมไม่ ได้นะครับโอเค
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
อันนี้เป็นลิ้นชัก เนาะ
It's kind of a legal thing.
ลิ้น ชักมีด้านล่างด้วยนะครับ
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza,
ดึงแป๊บหนึ่ง
a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้น
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
บอนนี่หายไปแล้วครับ โอเค
Upon discovery that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached,
เราต้อง โฟกัสที่ cam 4 กับ cam เนี่ย cam เนี้ย ถ้าเราโฟกัสที่ตรงเนี้ยก็น่าจะ พอละเอาจริง แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ ชัวร์เหมือนกันนะเอาจริงอ่ะ
carpets have been replaced, blah, blah, blah.
คือ
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
มันเหมือนว่าเรา ทำอะไรได้เยอะนะแต่ มันแบบ มั นน่ากลัวมากเลยอ่ะ
The animatronic characters here
โอ้ย
do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Quirky at Night ครับทำ
No. If I were forced to sing
แบบ หุ่น animatronic จะ ทำตัวแปลกๆในตอนกลางคืนนะ
those same stupid songs for 20 years and I never got a bath,
84% แล้วเหรอ ยังไม่ได้
I'd probably be a bit irritable at night too.
ทำอะไรเลย อ่ะ เฮ้ย
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
เฮ้ย เฮ้ย
Show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
เฮ้ย โอเคอยู่นี่ อยู่นี่
They're left in some kind of free roaming mode at night.
โอ้ free roaming mode โอ้ย
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
free roam แล้วจ้า
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
โอ้ ย Bite of 87
Yeah.
ครับ
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
เฮ้ย มีคนขยับอีกแล้ว
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here at the city
อยู่ไหนอะ มาแล้ว
is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
มาแล้ว มาแล้ว
They'll most likely see you as a metal endoskeleton
โอ้ มันมาแล้วยัง
without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to
อะไรวะ เนี่ย
forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
ห้องครัวมีไหม
Now, that wouldn't be so bad
เฟรดดี้ยังอยู่นะครับปกติเฟรดดี้จะอยู่ใน
suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
แบบกว่าจะขยับมาก็คืน 2คืน3ด้วยนะฮะ
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
เฮ้ย
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs
ว้า
pop out the front of the mask.
ช่วยด้วย
They don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
เฮ้ย
Check those cameras and remember to close the door only if absolutely necessary.
โอ้โห
Gotta conserve power. All right, good night.
โอ้ my god ตีอะไรตีสามแล้วเหรอ โอเค ได้อยู่แหละ โอ้ย มันขยับแล้ว อ้า อุ้ย โอเค มันแอบอยู่ในห้องนี้ แต่ชีก้า ผมว่าชีก้าอยู่แถวนี้ว่ะ ผมมันกลับไปที่เดิมนะครับ เฮ้ย ว้าว อะไรวะเนี่ย What อุ้ย ไม่เอาดิ 36% ตี 5แล้วครับตอนนี้ แล้วผมว่าเราจัดการได้ ว้า ว้า ชิกา ไปยัง ไปแล้วครับ ว้า อะไร ผมปิดแล้วผมปิดรอเลยผมปิดยาว ผมจะอยู่จนถึง6 โมงโดยปิดทุกอย่างไว้ครับทุกคน ผมว่าเรารอด รอดไหม ผมว่าเรารอดแหละ ตอนนี้มันอยู่หน้าบ้านผมอันนี้รอดอยู่ ไปแล้วชีก้าไปแล้ว เย้ อุชอุช เต้นกับผมหน่อยเย้ คืนแรกมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรือเปล่าอุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ยคัพเค้ก อุ้ย โหเจ๋งมากเลยครับดูดิภาพมันแบบ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่ว่า มันสมจริงมากเลยอ่ะ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ไปละ บ๊ายบายคัพเค้ก มิสเตอร์คัพเค้ก
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
ยินดี ด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะ สามารถโอ้ได้ Holiday Content เฉยเลย
Press the special button in the candy pail to enter the Halloween Hub.
หมายความว่ายังไงวะเนี่ย Halloween Hub
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
สวัสดี ซึ่งก็อัน เนี้ยคือเป็น DLC เสริมนะ Curse of Dreadband เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นกันอีก
So, have fun!
แล้วก็เอาจริงแล้วมีหลายด่านให้เราเล่นมากๆนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็ค ตอนนี้เรามีอยู่ 2 เหรียญเนาะนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะ ผมหวังว่าผมจะไม่ได้เก็บอะไรพลาดไปนะครับ ถ้าเก็บพลาดเดี๋ยวต้องไปไล่เก็บอีกนะ ขอไปเช็ค price counter ก่อน เดี๋ยว part แรกเราเริ่มกันตรงนี้แค่นี้ก่อนเนาะว่าอะไรยังไง อุ๊ย นี่ไง อะไรเนี่ย เหรียญโทเค็นครับ เย้ โอ้ทำไมเฟรดดี้ตรงนั้นมันแบบ เฮ้ย ตรงนั้น โอ้ เหมือนว่าเราจะต้องคว้างไปตรงนั้นหรือเปล่า ลองนะ เออ ไม่ถึงอ่ะ ผมปาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอเค พีแท็บมาไหมอ่ะ ไม่มาเนาะ โอเคครับ ผมจะลองปาดูด้วยมือซ้ายนะ ผมถนัดมือซ้ายนะครับ เออ เฮ้ย ถือว่าได้ไหมอ่ะ เอ๊ะ แล้วตรงนี้มีอะไรไหม ในถุงขยะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย ฮะ อุ้ย โอเค เราได้มาเพิ่มอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าได้อะไรมานะ น่าจะเป็นเหมือนเทป VHS นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูข้อมูลของเกมนี้ไปแล้วก็น่าจะรู้แหละว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เอาล่ะ แล้วเราจะไปดูเทปยังไงก่อน เราต้องฟลิปปะใช่ไหมที่ผมจำได้นะ นี่ไง ดูซิ เราได้มากี่เทปแล้วครับ ถ้าเอาจริงน่าจะสักประมาณ 2-3 เทปได้นะ โอ้ มามองหน้ากันอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่า ฮะ อยู่ใกล้ทุกอนูเลยเหรอ โอเค ในเวลาฟังข้อมูลครับ มา เดี๋ยวจะมีการพากย์ทับซ้ำนะ เพราะว่า VR เนี่ยมันอาจจะทำให้ผมไม่สามารถแบบแปลได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ เนาะ อันแรกกันก่อนครับ
Hello?
สวัสดี
Can you hear me?
ได้ยินฉันไหม
Don't exit this room, okay?
อย่าออกจากห้องนี้นะ เข้าใจไหม
This isn't a mistake.
นี่ไม่ใช่ข้อผิดพลาด
This room isn't a mistake.
ห้องนี้ไม่ใช่ข้อผิด พลาด
I had to hide these Logs away from the core gameplay files,
ฉันต้อง ซ่อนข้อความนี้ ออกจาก ไฟล์ gameplay หลักซึ่งจะมี
in a place that only a beta tester would look and in a place where the files can be protected.
เพียงแค่ beta tester ที่จะมองเห็นได้ และที่นี่ก็คือที่ที่ไฟล์เหล่า นั้นถูกเก็บเอาไว้
I just really, really hope that the next development team finds this before the game is released to the public.
ฉันหวัง มากๆเลยว่าทีม พัฒนาทีมใหม่จะได้ เจอห้องนี้ ก่อนที่จะทำการปล่อยเกมนี้สู่ สาธารณะ
This game has some kind of malicious code in it
เกมนี้ดู เหมือนว่าจะมีโค้ดที่อันตรายที่พวกเราไม่สามารถป้องกัน
that we haven't been able to fully contain or even understand for that matter.
หรือแม้แต่ เข้าใจก็ยังไม่ได้เลย
We're over budget and out of time.
พวกเราไม่มีทั้งเงินและก็ เวลาแต่นั่นไม่ใช่
But that's not the reason that we're shutting down.
เหตุผลที่เราถูกปิดตัว ลงไป
Listen, I have to keep this short, so the file size will be small enough to fly under the radar.
ฟังนะ ฉันต้องพูดสั้นๆเพราะว่าไฟล์ข้อมูลจะ ได้เล็กมากพอที่จะไม่มีใครรู้
There are more.
มันจะมีมากกว่านี้
They may not be in order.
มันมีมากกว่านี้
และอาจจะไม่ได้เรียงด้วย
โอเคครับ อันที่สองฮะ
I saw it for the first time today.
วันนี้ฉันเพิ่งเห็นเป็นครั้ง แรก
There was a character I couldn't
ฉันเห็น ครั้ง
มันมี ตัวอะไรบางอย่าง
make out who it was, standing at the end of the hall.
ฉันไม่รู้ ว่ามันคืออะไร ยืนอยู่ ตรงโถงทาง
I thought it was just bugged out,
เดินนั่น ฉันคิด ว่ามันอาจจะเป็น
so I made a note of it and kept playing.
บั๊ก ฉันก็เลยไม่ได้สนใจแล้ว ก็เล่นต่อไปแต่หลังจากนั้น
But then it was looking in the window,
มันก็ทำการมองผ่าน
and not like Chica or Bonnie would.
หน้าต่างแต่มันไม่เหมือนกับที่
It was like it was actually looking in the window, seeing what I was doing.
ชีก้ากับบอนนี่ มองอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันมองผ่านฉันมาจริงๆ
เหมือนกับว่าเขามองมา
และดูว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่
รู้ว่าฉันกำลังทำอะไร อย่าเดินมานะ
I heard a pretty heated conversation this morning between Dale, our manager, and someone else on the line.
ฉันเพิ่ง ได้ยินบทสนทนาที่ เพิ่งคุยกันเมื่อเช้านี้อย่างบ้าระห่ำ ระหว่าง เดลผู้จัดการกับคนที่อยู่ในสาย
It really feels like this project is in trouble,
ฉันรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้มันมี ปัญหาจริงๆ
in no small part because of the lawsuit, I'm sure.
แล้วอ่ะ และมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้อง ด้วย
There has to be a lawsuit, there's no way there isn't.
มันต้องเป็นการฟ้องร้องแน่ๆ มันจะไม่ใช่ ได้ยังไง
It happened in this building just a few doors down from me.
เขาด่ากัน ข้างๆห้องฉันนี่เอง
I think it's made worse by the fact that Jeremy tried to tell us something was wrong.
ฉันคิด ว่าตอนที่เรื่องนี้ มันเลวร้ายมากขึ้น ก็คือตอนที่เจเรมี่บอกกับ เราว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลก
But as a dev team,
ไป
we all just saw it as a challenge to find what the problem was and fix it.
แต่ในฐานะผู้ พัฒนา เรามองสิ่งนั้นว่าเป็นความ ท้าทาย
Who could have known that?
ในการหาปัญหานั้นแล้วก็ซ่อม มันซะ
I have to go.
ใครๆก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ต้องไปแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับ ก็อันเนี้ยความจริงแล้วมันคือข้อความของเหล่าของอุ้ย
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
เฮ้ยมันยืน
Press the special button in the candy pail to enter the themed add-on,
ไม่ทักทายแล้วว่ะ มันยืนไม่ทักทายแล้วทุกคน
which has absolutely no hidden intent or purpose.
โอ้ my god
So, have fun!
ผมว่าคืนที่2เนี่ยจะต้องเป็นคืนที่เราต้องสู้กับ Foxy แน่เลยครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าละกัน ครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องมาโฟกัสที่ตัว Foxy มากขึ้น เราต้องดู Foxy ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการสลับดูบอนนี่กับชีก้าไปด้วยในเวลาเดียวกันนะ แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Welcome to the game ครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมฮะอยากกินบอนนี่ไบต์ไหม ผมกินให้ดู โอ้ <laughs> จะหงายท้อง อันนี้อะไร แฟตบาร์ฮิวปิ้วไปนู่นแล้ว <laughs> อันนี้ผมกินจริงๆละสล็อปปี้ อุ้ย โอ้ย เกือบหน้าชน อุ้ยใครทำของตก